เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด EP ที่ 3 จงเลือกทำในสิ่งที่สนุก สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึง เพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดใน EP ที่ 3 ที่มีชื่อว่า จงเลือกทำในสิ่งที่สนุก ในปัจจุบันเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงาน จะมีการแข่งขันกันสูง จบปริญญาตรีก็ต้องจบปริญญาโท จบปริญญาโทก็ต้องจบปริญญาเอก หรือทำงานเงินเดือนทำงานในบริษัทต่างๆอยู่ในขั้นนี้ก็ต้องการที่จะขึ้นระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือการแข่งขันในยุคที่เป็นวัตถุนิยม เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆ หากเราย้อนกลับมาคิดมันคือสิ่งที่จำเป็นและต้องใช้จริงๆ นี่คือก็เป็นสิ่งที่ไม่ผิด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาพูดถึงใน EP นี้ก็คือความสนุก เรากลับมามองตัวเองว่า หลายคนใช้ชีวิตด้วยการมีเงินเดือนที่สูงมาก หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งที่สูงมาก แต่เราจะสังเกตว่าบางครั้ง มันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขในสิ่งที่ทำ มันไม่มีความสนุกในสิ่งที่ทำ ยกตัวอย่างเช่น คนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สอง คนกลุ่มที่หนึ่งเป็นคนที่ทำงานด้วยความที่ต้องการเงินเดือนที่สูงนะต้องการเงินเดือนที่สูง มีตำแหน่งที่สูง เขาสามารถทำงานได้ ใช่ทำงานได้ แต่สิ่งนั้นมันทำให้เขาไม่ได้มีความสนุกหรือมีความสุขในสิ่งที่ทำแม้ได้เงินเดือนเยอะก็จริง ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มที่2ก็คือเป็นคนที่ทำงานแม้ในตอนแรกอาจจะไม่ได้เงินเดือนที่สูง แต่ด้วยความที่สนุกในการที่จะทำมัน ให้เราลองเปรียบเทียบว่า2กลุ่มนี้กลุ่มที่1กับกลุ่มที่2กลุ่มไหนจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงในชีวิตมากกว่ากันคำตอบแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่ในความหมายก็คือว่าการที่เราทำอะไรแล้วที่มันสนุก มันสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จมากกว่ากัน อย่างเช่น เราอาจจะจบในเรื่องของนิติศาสตร์ จบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีในคณะนิติศาสตร์ การเป็นทนายความ การเป็นแพทย์ การเป็นหมอ มันคือสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วในปัจจุบัน เพราะว่าเป็นรายได้เงินเดือนสูง แต่สิ่งที่ต้องกลับมาย้อนถามตัวเองว่าสิ่งนั้นเรามีความสุขกับมันจริงไหม สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราต้องการมันจริงหรือเปล่า เพราะสิ่งใดก็ตามหากใจเราไม่รัก หากทำแล้วมันไม่มีความสนุก มันคือการเสียเวลาอย่างหนึ่งของชีวิตนะครับ ถ้ากลับมามองหรือว่ามากลับมาทบทวนจริงๆ ดังนั้นชีวิตของเรามีสิทธิ์ที่จะเลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะทำแบบไหนกับชีวิต หรือเราต้องการอะไรกับชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ สิทธิ์ของการเลือกในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสิทธิ์และเป็นทักษะอย่างหนึ่งที่สำคัญมาก ผมได้ฟังพอดแคสต์แล้วก็วิดีโอหนึ่ง มีเป็นพิธีกรเนาะเป็นคนที่กล่าวเป็นวิทยากรก็บอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจำเป็นต้องมีทักษะนี้เป็นอย่างมาก คือทักษะในการเลือกว่าเราต้องการแบบไหนตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็น ตั้งแต่เช้าว่าเราจะเลือกที่จะตื่นนอนล้างหน้าล้างตาหรือเราตื่นนอนปุ๊บเราจะเล่นแต่โทรศัพท์ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์เลือกของเรา เราเลือกได้ว่าเราจะกินอาหารที่เป็นประโยชน์กับเรา หรือเราจะกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์กับเรา 3. หรือเราจะเลือกที่จะไปทำงานแต่เช้า หรือจะไปทำงานแต่สาย อันนี้เรามีสิทธิ์เลือก เราเลือกได้ว่าเราจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือไม่มีเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีได้ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเรา แล้วเราเลือกได้ว่าเราต้องการชีวิตแบบไหน นี่คือเป็นทักษะที่สำคัญเป็นอย่างมาก ให้เราลองสังเกตดูว่าระหว่างคนที่มีสิทธิ์เลือกกับคนที่ไม่มีสิทธิ์เลือก ใครสองคนนี้ที่จะประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นคนที่ถึงความต้องการของตัวเองมากกว่ากันคำตอบก็คือคนที่มีสิทธิ์เลือก เราเลือกได้ว่าเราอยากมีเงินเท่านั้นเท่านี้ เราอยากมีเงิน10 ล้านในอีก5 ปีข้างหน้า เราอยากทำงานในสิ่งที่เป็นทักษะของเรา สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องเลือก ในขณะเดียวกันเมื่อเลือกแล้ว สิ่งนั้นมันสนุก ลองคิดดูสิว่างานไหนที่เราทำแล้วมันสนุก มันจะทำให้เกิดการพัฒนา ในขณะเดียวกันมันทำให้เราได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้เป็นประจำ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญในยุคนี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นหากเราย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เราทำในสิ่งที่มันสนุก และสิ่งนั้นมีความหมายสำหรับเราไหม หรือเราทำแค่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เงินเดือนสูงแล้วก็สังคมยอมรับ แต่เราไม่ได้มีความสุขกับมัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้นะว่าเราต้องการแบบไหน เพราะหากย้อนกลับมาดูว่า เราใช้ชีวิตแล้วอะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องมีนู่นต้องมีนั่นต้องมีนี่ แต่ระหว่างทางที่เราเดิน เราไม่มีความสุข ไม่มีสนุกกับมัน มันไม่มีความหมายสำหรับเรา แต่มันเงินได้เงินเดือนเยอะจริงนะ มันได้ตำแหน่งสูงก็จริงนะ แต่ในระหว่างทางที่เราเดินไป เราไม่ได้มีความสุขกับมัน มันคือสิ่งที่เราต้องการมันจริงหรือเปล่า ดังนั้นทักษะในปัจจุบันที่เราจะต้องเลือกคือทักษะของการเลือกที่จะสนุกกับการใช้ชีวิต หากเราเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตอย่างมีความโดยการใช้ศักยภาพและความสามารถของเรา นั่นแหละคือทักษะที่ปัจจุบันเราจะต้องมี โดยเฉพาะหลายคน ปัจจุบันถ้าเราสังเกตหลายคนเป็นคนที่ปฏิเสธไม่เป็น แม้ว่า ไม่ว่างานไหนจะเข้ามาเอาหมด เอาหมด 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 โดยบางครั้งก็ไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเปล่า สิ่งนั้นคือสิ่งที่เป็นความสามารถของตัวเองหรือเปล่า แต่รับเพราะว่าได้เงินเดือนดี แต่ผลสุดท้ายแล้วเราจะสังเกตเห็นดูว่าหลายคนเลือกแต่ไม่มีความสุข เลือกแล้วมันไม่ใช่ มันไม่สนุกกับชีวิต มันทำให้ก็ย่ำอยู่ที่เดิม แต่หลายคนเราสังเกตว่า เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำให้มันสำเร็จ แม้ในสังคมรอบข้างจะมองว่าทำไมเขาทำผิดแผก หรือทำไมเขาไม่ทำเหมือนคนอื่น ทำไมเขาต้องหมกมุ่นกับสิ่งที่ทำ สิ่งนี้จะบอกว่าบางครั้งถ้ามันสนุกไม่ต้องสนใจคนอื่นก็ได้ ไอ้คำพูดเล็กๆน้อยๆที่มันบั่นทอนกำลังใจ เราสามารถทิ้งไปได้เลย เราโฟกัสกับเป้าหมายอย่างสนุกแล้วก็มีความหมาย ซึ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญในยุคนี้มาก ดังนั้นคำถามที่เราจะต้องกลับมาถามตัวเองว่า การใช้ชีวิตของเราทุกวันนี้ เราได้มีสิทธิ์เลือกให้กับตัวเองไหม แม้บางครั้งอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายก็ตาม แต่เรามีสิทธิ์เลือกที่จะใช้ชีวิต เรามีสิทธิ์เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ตามที่ใจเราต้องการและตรงกับความสามารถของเรา ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ขอให้เราได้ทบทวนตัวเอง หากเราได้ทบทวนตัวเองว่า 1. เราต้องการอะไร 2. เรามีทักษะด้านใด 3. เราอยากมีชีวิตแบบไหน 4. เราอยากประสบความสำเร็จในด้านใด สิ่งนี้ต้องกลับมาทบทวนว่า เราต้องการมันจริงๆหรือเปล่า ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าสิ่งนั้นเมื่อเราทำแล้วเราสนุกกับสิ่งที่ทำ และมันสามารถพัฒนาตรงตามเป้าหมายของเราที่แท้จริง สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นทักษะในปัจจุบัน เมื่อเรารู้ตัวเองมากขึ้น ลำดับต่อไปก็คือว่าแม้ว่าเราจะเรียนต่อในระดับที่สูง ปริญญาโท ปริญญาเอก หรือจะได้ทำงานบริษัทดีๆ ในด้านใด เราก็สามารถเลือกได้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันต้องการ และผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เราไม่จำเป็นต้องรอคอยมัน มันจะมาด้วยตัวของมันเอง อย่างที่คนพูดบอกว่า ความพยายามจะไม่ทรยศความสำเร็จ ดังนั้นให้เรากลับมาทบทวนตัวเองนะครับว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ทำสิ่งนั้นมันสนุกไหม แม้จะต้องใช้เวลา แต่มันจะเป็นเวลาและเป็นสิ่งที่คุ้มค่าให้กับตัวเองนะครับ หากชอบเนื้อหานี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ที่จะทำให้เราได้รับ positive knowledge ความรู้ที่เป็นในทางบวกทุกๆวัน จะทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต ในขณะเดียวกันก็จะทำให้เวลาที่เราได้เดินทางของชีวิตมีความหมายแล้วก็มีความสนุกในทุกๆก้าวของชีวิตนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ